โอเคนะครับ วันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่งโดยในวันนี้นั้นผมจะมาบอกจุดถ่ายรูปของเควสความทรงจำเก่าๆบนเกาะ Seirai ที่จะเป็นหนึ่งในเควสชื่อเสียงของเมือง Inazuma พร้อมกับเงื่อนไขขั้นตอนและวิธีการรับเควสว่าเควสนี้จะทำอย่างไร จะเป็นยังไงกันบ้างนั้นก็ลองมาติดตามกันดู โดยในเควสนี้นั้นเราจะไม่สามารถรับจาก NPC ได้ทั่วไป แต่เราจะต้องไปเก็บไอเทมเควสบางอย่างมาซะก่อน จึงจะสามารถเริ่มต้นเควสนี้ได้ โดยไอเทมเควสที่เราจะต้องเก็บนั้นจะอยู่ตรงบริเวณศาลเจ้าบนเกาะ Seirai โดยวิธีการไปง่ายๆ ก็คือการวาร์ปจากจุดวาร์ปด้านบน และเมื่อเราวาร์ปมาเราก็สามารถเดินลงไปตามทางได้เลย แล้วเราก็จะเจอกับศาลเจ้าเอง โดยเมื่อเรามาถึงบริเวณศาลเจ้า เราก็จะพบกับจุดที่ให้เราขุด โดยเมื่อเราขุดขึ้นมาเราก็จะเจอกับรูปภาพของเกาะ Seirai ซึ่งเราก็จะนำรูปภาพรูปนี้ไปถามคนในเมืองว่ามันคือรูปอะไรกันแน่ มันก็จะเป็นการเริ่มต้นเควสนี้ โดยเราจะกลับมายังในเมืองเพื่อถามคนของกิลด์นักผจญภัย ว่าความหมายของภาพภาพนี้คืออะไร เขาจะบอกว่าภาพนี้คือภาพของเกาะ Seirai แต่เขาก็ไม่รู้รายละเอียดมากนัก เขาจึงจะให้เราไปถามคนที่เกี่ยวข้องกับเกาะ Seirai นั่นก็คือ Ota Tarou นั่นเอง เราจึงจำเป็นต้องไปหาเขาต่อ แล้วเมื่อเรามาถึงเราก็จะเอาภาพให้ Ota Tarou ดู เขาจะบอกได้ทันทีเลยว่าภาพนี้คือภาพของเกาะ Seirai โดยเขาจะนึกว่าเราเป็นคนของทางกิลด์เขาจึงไหว้วานคำขอ ให้เราไปช่วยถ่ายรูปมุมสี่มุมตามภาพที่เขาเอามาให้ มันก็จะต้องเป็นหน้าที่เราที่จะต้องไปถ่ายภาพให้กับเขา เพื่อกลับมารับของรางวัล ก็ต้องเป็นเราตลอดนั่นแหละ แล้วเราก็ดันรับทุกงานซะด้วย โดยรูปที่เราได้มาจะบอกตำแหน่ง4ตำแหน่งของจุดที่เราจะต้องไปถ่าย โดยรูปภาพทั้ง4รูปก็จะมีตามนี้เลย โดยเราจะต้องถ่ายมุมเดียวกับรูปที่เขาให้มา ซึ่งจะอยู่บริเวณจุดไหนบ้างก็ตามผมมาดูกันได้เลย โดยจุดที่1นั้นจะอยู่ใกล้กับบริเวณศาลเจ้าที่เราเจอตอนแรก โดยวิธีการมาให้เราวาร์ปไปตรงจุดวาร์ปตรงหน้าผา แล้วก็เดินตามผมลงมาได้เลย โดยรูปในตรงนี้จะเป็นรูปของหน้าผาแหลม ลองมายืนจุดนี้แล้วโฟกัสให้ดีๆล่ะ แล้วเมื่อเราถ่ายรูปเสร็จก็เป็นการสำเร็จจุดที่ 1 แล้วเราก็จะไปยังที่ต่อไปตามมากันได้เลย โดยจุดที่ 2 ที่เราจะไปนั่นก็คือทางไปศาลเจ้าแมว จะอยู่บริเวณทางด้านซ้ายของเกาะ Seirai ซึ่งในมุมนี้จะเป็นมุมที่ถ่ายเกาะของศาลเจ้าแมว ตามมากันได้เลย โดยเราจะวาร์ปมาตรงบริเวณหมู่บ้านร้าง แล้วก็เดินตามทางมา เดินตามผมมาได้เลย โดยมุมที่จะถ่ายนั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้ เราก็ถ่ายรูปตรงนี้ซะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น และจะได้ไปที่ต่อไปกันเลย โดยในจุดต่อไปนั้นจะอยู่ตรงบริเวณซากของเรือที่อยู่ทางบริเวณด้านซ้ายของเกาะ โดยเราจะวาร์ปจากบริเวณจุดวาร์ปทางด้านบนซ้าย และเดินเลียบเลาะชายหาดลงมา แล้วก็จะเจอกับมุมที่ต้องถ่ายรูป ซึ่งจะสามารถเดินตามผมมาได้เลย โดยจุดที่เราจะถ่ายรูปนั้นจะอยู่ตรงบริเวณหินหน้าเรือ โดยเราจะยืนบนหินนั้นแล้วก็ถ่ายรูป ก็จะเป็นอันเสร็จในจุดนี้ และในจุดสุดท้ายนั้นจะอยู่ตรงบริเวณใจกลางเกาะ Seirai ซึ่งจะเป็นมุมตรงก่อนทางเข้าไปยังทะเลสาบ โดยใครที่ทำ quest ตามล่าสายฟ้าแล้ว สามารถ warp มาตรงจุด warp ด้านบนเพื่อกระโดดลงมาได้ โดยเมื่อเรามาถึงบริเวณด้านล่าง เราก็ถ่ายรูปตรงนี้เป็นมุมสุดท้ายก็เป็นอันเสร็จสิ้น และเมื่อเราถ่ายรูปทั้งหมดเสร็จเราก็จะกลับไปหาโอดะเพื่อเป็นการส่ง quest และรับของรางวัล และเมื่อเรากลับมาคุยกับเขาในเมือง ก็จะเป็นอันเสร็จ quest โดยเขาจะเล่าประวัติความเป็นมาในอดีตของเขา ว่าตัวเขานั้นมีบรรพบุรุษเป็นชาวเกาะ Seirai เหมือนกัน ซึ่งก็จะมีอีกคนก็คือคุณฟูจิวาระนั่นเอง โดยเขาจะเล่าถึงเหตุผลต่างๆที่เขาย้ายมายังเกาะนารุคามิ โดยจะมีหลากหลายเหตุผลที่พวกเขาย้ายมายังเกาะนารุคามิ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสภาพอากาศ การลักลอบขนของเถื่อน หรือการรวมประเทศของโชกุน ในเรื่องจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไป ถ้ามันจะมีนะ เสร็จแล้วเราก็จะได้รับความสำเร็จ รวมถึง quest ชื่อเสียงเมืองอีกด้วย ก็อย่าลืมไปรับ quest ชื่อเสียงเมืองกันด้วยล่ะ ก็จะจบไปสำหรับ quest ความทรงจำเก่าๆบนเกาะ Seirai หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้และเดินตามกันถูก ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกัน และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ฟังมาถึงจุดๆนี้สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน จะไล่ทยอยทำ quest ให้มันเสร็จๆไป ไปก่อนละ บ๊ายบายจ้า